กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงชีวิตของนักเรียนดุสิตพาณิชย์ศึกษานะโอ้โหจะรีบไปไหนวะเนี่ย โดยที่เปิดเรื่องมานะครับคุณจะต้องทำการเข้าโรงเรียนครับผม นะมึงต้องเข้าโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องมีการวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นั้นเป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อเอ่อเพื่อให้มั่นใจว่าคุณนั้นไม่ได้เป็นโควิด สิบเก้า มานะครับ ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ เขาจะให้ทำการกลับบ้านนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ นักเรียนนะผมจะต้องมาเช็คชื่อโดยการสแกนหน้าครับผม โดยก็จะมีพิธีกรตัวอย่างนะครับ เป็นนักแสดงครับผม ดูครับ นั่นแหละครับวิธีการสแกนหน้าของโรงเรียนนี้ครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด จริงๆ สุดจัดประหลัดปอก โอ้โห เดินอย่างเท่ โดยห้องเรียนของพวกผมนะครับ ก็จะอยู่ชั้นสามกันนะครับ ผมก็จะทำการตัดคลิป แหม มาไวยิ่งกว่าโกหกนะครับ โดยห้องที่พวกผมเรียนเนี่ย ก็จะเป็นห้อง หนึ่งสามศูนย์เก้า นะครับ โดยห้องของสภาพของโรงเรียนดุสิตนั้น ก็จะเป็นห้องแอร์ มีหน้าต่างนะครับ แต่ว่าเขาปิดไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นประตูไม้ พื้นเนี่ยปูด้วยกระเบื้องสีขาวครับผม อ่า โต๊ะและเก้าอี้เนี่ยมีความสะอาดนะครับ ในโรงเรียนเรานั้นก็จะมีมาตรการ Social Distancing นะครับ ก็จะมีการเว้นระยะนะครับในการนั่ง โต๊ะแถวหนึ่งเนี่ยก็จะใน ห้า เก้าอี้ก็จะมีการนั่งเพียงแค่สามคนนะครับ เว้นช่องเอาไว้ เพื่อเป็นการ Social Distancing นะครับ โดยตามปกติแล้ว โรงเรียนจะมีการเรียนการสอนอยู่ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไทย บัญชี ภาษาจีน และวิชาพื้นฐานอื่นๆ โดยในส่วนการเรียนนั้น นักเรียนก็จะเรียนด้วยความเรียบร้อย ซึ่งส่วนใหญ่ ก็ จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นักเรียนทุกคนนั้นก็ตั้งใจเรียนดี โดยในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานั้น นักเรียนก็จะลงมาทานข้าวที่ชั้นล่าง ซึ่งในชั้นล่างนั้นก็จะมีโรงอาหารที่คอยให้บริการอยู่ อยู่ที่ชั้นล่างของตึกนะครับ ทั้งสองฝั่งของตึกเลย เรียกได้เลยว่าทุกร้านเนี่ยอร่อยหมด โดยเฉลี่ยนะครับ นักเรียนในโรงเรียนนี้นั้นจะเลิกเรียนประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบ ถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ โดยการใช้ชีวิตของนักเรียนดุสิตนั้น เมื่อจะกลับบ้านแล้วก่อนจะกลับบ้าน ก็ควรที่จะไปสแกนหน้า เพื่อไปการเช็คชื่อในการกลับนั่นเองนะครับ
มึงต้องสแกนหน้าออกให้คนอื่นเขาเห็นสแกนหน้าออกด้วยแจ็ค ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเมื่อกี้เข้า
เอาแล้วดิปี คนอื่นรอ ไอ้เหี้ยดูเยอะขาวเลี้ยงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปีจะได้กลับไปที่บ้านน่ะ มึงต้องถาม
ไปว่าเอาว่ายัดเข้
อะไรมึงจะดู